ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินฮีทโธรว์แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิน เหมือน เหมือนแบบมาด้วยกันสี่คนแล้วก็เหมือนโดนสุ่มตรวจหรือเปล่า โดนตมสุ่ม รื้อกระเป๋าอะไรอย่างนี้ด้วย
ก่อนจะไปเริ่มทริปเที่ยวสนุกๆที่ลอนดอนนะคะ กับที่ลิเวอร์พูลนะ เดี๋ยวเรามาเปิดประสบการณ์การติดตมที่สนามบินฮีทโธรว์ที่ลอนดอนก่อนนะคะ เราเข้าช่องตมตามปกติเลยนะคะ ไปทั้งหมดสี่คน มีตัวเรานะ มีแฟนแล้วก็หลานสาวของแฟนอีกสองคนนะคะ เขาก็เรียกเราเนาะ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่เขาสงสัยอะเพราะว่าอะไร เขาบอกว่าจะบอกเหตุผล แต่สุดท้ายแล้วจริงๆอะก็ไม่ได้บอกนะคะ เพราะว่าแฟนเรากับตัวหลานสาวอะค่ะ อายุห่างกันไม่เยอะ ไม่รู้ว่าเป็นข้อนี้หรือเปล่านะที่เขาสงสัยนะคะ เขาก็เรียกเราไปนั่งที่แบบสี่เหลี่ยมๆ ก็ไม่ได้เป็นห้องอะไรนะ ก็เป็นตรงตมนั่นแหละ แต่ว่าให้ไปนั่งรอนะคะ พอนั่งรอเสร็จแล้วอะก็มีเจ้าหน้าที่ตมนะคะ มาสี่คนเลย ประกบหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็พาเราไปเอากระเป๋า แล้วก็ขอค้นกระเป๋านะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยในระหว่างที่ค้นกระเป๋าอะเหมือนน่าจะไปเช็คข้อมูลอยู่ แล้วก็มีตมคนหนึ่งอะแบบเดินมาบอกว่าเออ they are family อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเป็นครอบครัวเขาก็ปิดกระเป๋า แล้วก็พาเรากลับไปนั่งที่เดิมพร้อมกับกระเป๋าของเรานะคะ พอนั่งไปอีกสักพักหนึ่งนะคะตมก็เดินเอาพาสปอร์ตมาให้ แล้วก็ไม่บอกเหตุผลว่าที่เรียกเราติดตมในครั้งนั้นน่ะ เพราะว่าอะไรนะคะ เราก็ไม่อยากถามแล้วด้วยแหละ เพราะว่าเซ็งแล้ว เราใช้เวลาติดตมอยู่เนี่ยประมาณสองชั่วโมงเลยนะทุกคน คือนานมากนะคะ โชคดีนิดนึงก็คือเราอะเช่ารถขับไปลิเวอร์พูลนะ ถ้าสมมติว่าใครที่ลงฮีทโธรว์ที่ลอนดอน แล้วก็ต้องการไปลิเวอร์พูลต่อ แล้วก็แบบจองตั๋วรถไฟแล้วอะคิดว่าน่าจะตกรถไฟแน่นอนนะคะ เราจะโชคดีนิดนึงก็คือเราขับรถเช่ารถขับไป เราก็เลยแบบสามารถยืดหยุ่นเวลาได้นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นประสบการณ์นะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเคยมีใครเจอการติดตมที่สนามบินฮีทโธรว์ที่ลอนดอนแบบเราหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลย เราก็เลยรู้สึกว่าเออมีความเซ็งๆนิดนึงนะ โอเคค่ะ เล่าเป็นประสบการณ์นะคะ เผื่อใครที่เจอแบบเราหรือว่ามีประสบการณ์แบบเราก็ลองคอมเมนต์เล่ากันดูนะคะ โอเค เดี๋ยวไปชมทริปเที่ยวสนุกๆกันค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะไป Terminal สองเพื่อไป ร้านเช่ารถ เพราะว่าคืนนี้เราจะขับรถจากลอนดอนไปลิเวอร์พูลกัน
ขับต่อไปอีกสี่ไมล์
หนาว หนาวแล้ว ตอนนี้เหมือนแบบจุดพักรถของไทยอะที่แบบว่าขึ้นทางด่วนแล้วก็แบบ แวะจุดพักรถ เพราะว่าหิว <laughs> เค เอฟ ซี แบบ เอากินอะไร เค เอฟ ซี ไหม อุ้ยคนสั่ง เค เอฟ ซี เพียบเลยอะ
สดก็ได้นะ
<laughs> เราอยากจ่ายเงินสดใช่ป่ะ
อิน
เรามารีวิวห้องพักสำหรับคืนนี้นะคะ เราพักกันที่พูลแมนลิเวอร์พูล เขาก็จะมีชุด
ชากาแฟให้ปกติเนาะ ด้านนี้จะเป็นตู้เซฟแล้วก็ตู้เย็นนะคะ ด้านนี้จะเป็นเตียง ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำเลย ห้องโอเคเลยนะคะสำหรับที่พูลแมนลิเวอร์พูลแล้วก็โรงแรมเนี่ยอยู่แถว Albert Dock นะคะ อันนี้หน้าโรงแรมนะคะ ตอนนี้เวลา แปดโมงครึ่งค่ะ สภาพอากาศประเทศอังกฤษในช่วงหน้าหนาว ก็จะสว่างช้าแล้วก็มืดเร็วนะ ประมาณสี่โมงก็จะมืดแล้วค่ะ แล้วก็ที่จริงตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงแล้วนะ เจ็ดโมงฟ้ายังไม่สว่างเลยอะนี่ชิงช้าตรง Albert Dock ก็เมื่อคืนนะคะ ตรงที่จอดรถนะ ที่เราเข้ามาที่จอดรถของ King Dog เอ่อ ตัวคาร์พาร์คนะคะ พอเข้ามาถึงแล้วเราจะเดินออกใช่ไหม ช่องที่เราเข้ากับออกอ่ะ มันเข้าได้แต่รถยนต์ ก็มาตรงนี้ ตรงนี้จะมีเลท บอกว่า หนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่ สองชั่วโมงเท่าไหร่ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ oldtrafford Stadium ซื้อทัวร์ไว้รอบสิบโมงนะ แต่ตอนนี้มาสายแล้วนิดนึง เขาบอกให้มาตอนเก้าโมงครึ่งอันนี้ไหม ถึงแล้ว ทางเข้า
แล้วก็เอา booking มาติดต่อที่เคาน์เตอร์ แล้วก็จะได้แบบนี้
เพราะว่าเขาบอกว่ารอบรอบสิบโมงเขาเข้ากันไปหมดแล้ว เราคือรอบสิบโมงที่มาสาย มาสายเพราะว่า หลง ขับรถมาแล้วหาทางเข้าที่จอดรถไม่ได้ เข้ามาอยู่ข้างในแล้วถ้าคนที่แบบอินอะแล้วก็แบบไอเนี่ยน่าจะฟินมากเลยเนาะ เหมือนเจด้าของเราฟินมากตอนนี้ ออกมาสนามแล้ว
Yeah, I agree.
ไปทางนี้ไปทางนี้ ลงมาอยู่ขอบสนามแล้ว เห็นไหมคะ อันนี้มีแบบแสงแดดส่องสนามหญ้าด้วย แบบว่าหญ้ามันไม่ค่อยโดนแดดใช่ไหม เขาก็เลยแบบ อ่า สร้างฉันสร้างแสงแดดเอง ฉันสร้างแสง ยู วี เองขึ้นมา เป็นยังไง ฟินไหม ต้องถามว่าฟินไหม ก็คือที่เหลือนี่ไม่เอาแล้ว วันนี้แหละ อันนี้คือห้องแต่งตัวนักเตะ ก็จะมีเสื้อแขวนอยู่ เป็นเบอร์ของใครของใคร เป็นที่นั่งของใครของใครอะไรแบบเนี้ย ลงสนามว้าวอยู่ในสนามจบทัวร์แล้วนะคะ พอจบทัวร์ทางออกที่เขาพาเรามาปุ๊บก็คือช็อปนี่เลยค่ะ ช็อปเสื้อผ้า กระเป๋ารองเท้า หมวก มีทุกอย่าง ก็คือถ้าใครเป็นสาวกแมนยูก็เตรียมตังค์มาเยอะๆนะ ก็ทัวร์สนาม oldtrafford จบลงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ มาแมนเชสเตอร์และลิเวอร์พูลเพื่อสิ่งนี้แหละ อันนี้เราจองผ่านเว็บตรงของเว็บไซต์ของแมนเชสเตอร์ได้เลยนะคะ จองตรงได้เลยจ่ายได้เลย แล้วเขาก็จะได้เป็นแบบอีเมล booking มา แล้วก็ booking อ่ะ เข้าไปโชว์ข้างหน้า แล้วก็มันจะมีบัตรอย่างนี้ให้ คนไหนที่ซื้อถ่ายรูปอ่ะ เขาก็จะมีชื่อ แล้วมันก็จะมีแบบบอก แต่เราไม่ได้ซื้อถ่ายรูปนะคะ ซื้อแบบทัวร์สนามธรรมดา ก็จะมีชื่อเราด้วยนะ แล้วก็จะเขียนว่าเข้าวันไหน รอบกี่โมง เขาก็จะมีเตรียมไว้ให้เลย แล้วก็อันนี้เอากลับบ้านได้เลย เป็นที่ระลึก มาแล้ว mac and cheese น่ากินมาก onion ring ก็น่ากิน หรือเราหิว สเต็กน่ากินมาก ไปค่ะ ดีนะ เฟรนช์ฟรายคือให้เยอะมาก นี่ เห็นปะมองเห็นความฉ่ำของมันปะ อร่อย อันนี้แวะซูเปอร์มาร์เก็ตที่ลิเวอร์พูลนะคะ เพราะว่าอยากรู้ว่าของเขาอะมีอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเจอเนี้ยสตรอเบอรี่สองปอนด์สามสิบ เออ ไม่ถึงร้อย ราคาดีมาก เนี่ย อันนี้ถูก อันนี้สตรอเบอรี่ถูกเลย อุ้ยผลไม้ถูกอ่ะ อันเนี้ย เนี่ยราสเบอร์รี่อ่ะสองปอนด์เห็นปะ
เม็ดใหญ่ด้วยเนาะ
เออ เม็ดใหญ่ด้วยพี่ ก็แล้วแต่บางอย่างเนาะ บางอย่างแพง บางอย่างถูกเนาะโอ้โหถ้าไม่ได้ขวดเดียว ไม่ได้แก้วเดียวอ่ะ คือได้หกแก้วอ่ะห้าปอนด์ ขวดละปอนด์ ขวดละสี่สิบสามบาทกว่าๆ ตอนนี้เราอยู่แถวแถว Cavern Club นะคะ จะมี Beatles Museum Cavern Club Cavern Pub Cavern Restaurant คืออยู่ด้วยกันหมดเลย อุ้ยหน้าต่างทำน่ารักเลยนะอันนี้ แต่ไม่ใช่ร้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเข้ายังไงหรือว่าเข้าร้านไหน เพราะว่าไม่ได้ทำการ booking ใดๆมาเลย อันนี้คือ The Cavern Restaurant ต้องจองนะ จองในเว็บไซต์ของเขาได้เลยอะแล้วก็จองแล้วก็นั่งได้สองชั่วโมง แล้วก็จะมีเป็นผับ อันนู้นอะเป็น Cavern Pub ไม่ต้องจองไม่เสียค่าเข้าอ๋อนี่ไงเออ
อายุสิบแปด
อายุสิบแปดเข้าได้ อันนี้เข้าใจทำเนาะ อันนี้สวยดีอะไปค่ะ อันนี้คือผับต้นกำเนิดวง The Beatles เป็นผับใต้ดิน แล้วเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงอ่ะ ก็คือดื่มได้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเลยใช่ปะอุ้ยหนาว อุ้ยนี่ไงกาแฟคอสต้า ย่านนี้คือลิเวอร์พูลวันแหล่งรวมความเจริญ เหมือนเป็นใจกลางของลิเวอร์พูลแล้วอะสวัสดีเช้าวันใหม่นะคะที่ลิเวอร์พูล เดี๋ยวเช้าวันนี้เราจะไปเดินเล่นที่อัลเบิร์ตด็อกนะคะ หลังจากเมื่อวานที่ฝนตก ตกตั้งแต่บ่ายยันถึงกลางคืนจนเรากลับมาเลยอะเลยเมื่อวานไม่เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลย เดี๋ยวนี้จะไปร้านกาแฟแถวอัลเบิร์ตด็อก แล้วก็เดี๋ยวเดินกลับมาโรงแรมแล้วค่อยขับรถกลับลอนดอนเนาะไปเดินเล่นกันก่อนโอ้ยอากาศดี เคล็ดลับ เคล็ดลับไม่ให้หน้าชาเดินถอยหลัง
ได้ไม่เย็นหน้า เย็นหลังแทน แต่มันดีขึ้นนะ ดีใช่ แต่แค่มองไม่เห็นทาง ดูผมเออ ให้ดูว่ามันแรงขนาดไหนอะลมแรงมาก เดินมาถึง Albert Dock นะคะ ตรงนี้จะเป็น The Beatles Story Liverpool แล้วก็แบบลงไปข้างในแต่เหมือนยังไม่เปิดนะตอนนี้ ตรงนี้เรียกว่า Albert Dock ทั้งหมดเลย ที่นี่เหมือนแบบว่าใช้ The Beatles เป็นแบบ จุดเด่นของเมืองลิเวอร์พูลเลยนะ นอกจากฟุตบอลแล้ว ว้าว อุ้ย อันนี้สวยเนาะ Albert Dock เมื่อคืนก็สวยมาก เพราะเขาเปิดไฟแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่าฝนตกแรงมาก